อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์บทจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสักกาเรหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท สวากาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสักกาเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท อัญชลี โสปฏิปันโนภะคะวะโต หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสักกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท